น้ำสิท่วมฝนสิตกแดดสิออกพ่อคือเก่าสาวหน่อยหมวกเหลืองแกเกือบูดอีอบใหญ่นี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 ่แกเลาะอยู่นะครับหุ่น หุ่นดีมาตรฐานแม่บอกนะครับซอยอุดหนุนลอตเตอรี่นะเด้อ ยังหลายบ่เปิดโซ่ได้ไหมยัง พร้อมให้แท่งตลอดนะครับพร้อมเปิดให้แท่ง ยังหลายเด้อพี่น้องนะครับซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ ผมถ่ายย่ำล่ำไหนอันเด็กออกแล้วผมยังเอาไปลงอย่าด่าผมเด้อ <laughs> เป็นยังไงน้องสุย่างได้จักใบแล้วบ่
ได้ สิบกว่าใบจ้ะ
สิบกว่าใบ เป็นยังไงเฮาบ่โซ่กามดากคักๆบ่มันคือบ่หันหมานปานใด ย่างจักรอบ
สองรอบค่ะ
สองรอบได้สิบกว่าใบ
จ้ะ แม่นค่ะ
เฮ็ดหน้ายุ่งๆท่วมบ่น้ำอยู่บาด
ท่วมค่ะ
ท่วม บอกแม่ บอกแม่เด้อน้ำท่วมแม่บ่ต้องตกใจพี่นาสิเศร้าท่วมเพราะว่าหนูสิขายพาแม่ไปอยู่โพนว่าซั่น
ก็ว่าไป
ไว้ เอาอย่าลืมอุดหนุนนะครับเบอร์เบอร์เบอร์ยังก็
ศูนย์หกสอง
ครับ
เก้าศูนย์สอง สี่เก้าสองหกจ้ะ
ทักหา ทักหานี่มันยังได้ทักหาแล้วก็ถามลอตเตอรี่นะครับสั่งจองโอนเงินให้น้องเพิ่นนำนะครับ ลอตเตอรี่เอาไว้น้ำเพิ่นนี่แหละเพิ่นบ่โกงดอก พ่อเพิ่นอยู่เรื่อยนะครับผมเป็นประกันให้ถ้าโกงเนี่ยผมสิบายดากให้ <laughs> เอาจะได้ก็สู้เด้อ
จ้ะ
เป็นกำลังใจให้คือเก่า
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องมันคือเก่านะครับ ถ่ายรู้ได้ว่าได้นะครับเมียคอยเริ่มหายแล้ว
เมียสิด่า
เออ <laughs> เพิ่นว่าเจ้าอย่าไล่ลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่า อย่าหลงละโคตรเงาไปย่องแม่นพื้นดี เจ้าอย่าไล่ลืมถิ่มอีสานบ้านถิ่น ไปหากินต่างบ้านอย่าลืมโค้งแม่นไว้คืนบรรยากาศตลาด นัดโคกระบือวารินชำราบนะครับช่วงตลาดงัวเก้าตุลาคม นะครับ บรรยากาศช่วงน้ำท่วมงัวกะมาบ่เต็มสนามนะครับ ในห้อยเขาสนามโซ่กามดากการค้าการขายกะส่งสวยๆแปดโมงครึ่งนะครับก็มีการต่อรองกันเป็นจุ่มๆ คาดการราคางัวช่วงนี้ก็เหมือนเดิมละครับ สายผูสายเนื้อ ราคายังต่ำแม่คมแม่ทองแม่สาวราคายัง พอไปพอมานะครับเดี๋ยวพาไปถามเพิ่มเติม เปิดแม่แรกแหกหมานครับเก้าตุลาครับ สมยัง
สมแล้วครับสองเดือนกว่าแล้ว
สมแล้ว แต่ยังว่าประกันนะครับ
ยังครับ
เบิ้งครับประกันแล้ววะ พ่อใหญ่ว่าประกันว่าสัน
ตำนี้น้อยเดียวนั่นละ
ตัดนาแต้มครับนาแต้มแก้มพุ่ง พุ่งไล่ <laughs> นาแต้มแก้มพุ่งพุ่งไล่ สมมาแล้วสองเดือนนะครับ สะดือ หางไงตรงดีเง่าบ่งอนะครับสูงร้อยสามสิบนี่ละนอกน้อยๆ
เออคันบ่มีแล้วเนี่ยก็สี่หมื่นกว่าล่ะ
เป็นลบออกที่ละพ่อใหญ่
บ่ลบหัวมัน
หน้าแต้มแก้มปุ้งครับหางบ่ดอก
ครับ
ไผบ่ตีบ่หิ ราคาต่ำๆ
สีอ่ำดีเป็นยัง
สมมีแล้ว
สมไปแล้ว
ทับโต
ครับ
สองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนแล้ว
ปานนั่น
อืม
เบอร์มาบัดนี้
นั่นเดี๋ยวเอา
ศูนย์หกสอง
ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์สี่สี่แปดเก้า
บ้านอะไร
นำค่ำครับตะการครับผม
มีรถส่ง
ส่งคันละมีราคาส่งครับผม
มีราคาส่งเนาะ
ครับ
ครับผมพิเศษนะครับงวดตัวนี้ มีหูสายข้างหนึ่ง แล้วก็หูควายข้างหนึ่ง
ครับ <laughs>
เครื่องดำนะครับดากดำพร้อม
สองหมื่น
สองหานะครับเจ้าเดียวกัน
เออสองหาเจ้าเดียวกันลูกมัน
ลูกมันบ่
เออลูกมัน
ห้อยมันดังในแม่อยู่ตัวตาหนาบ่แต้มนะครับ สองหาครับ เครื่องบักใหญ่เลยเด้อนะครับพุ่น หางไงเครื่องไงล่นๆเลยเงียม ลำปีลำดาก เศร้าแล้วนะครับ
บ่มีบ่มีฮอดบ่เป็นจักเทีย
แม่นบ่มีตุ่มมันอยู่
เว้ยมันสิเป็นหามันยังไงเนาะ
เป็นอยู่ไปตัวเขาเนี่ยมันมีห้อยอยู่
บ่หาแต่ตัวแหละมันบ่เป็น
น้ำมาจับสมขูดดื่มเทน้ำเล็บแมว
รถขึ้นรถล่องเลียไปเนี่ยล่องใต้นี่นะ
เอาพ่อใหญ่ว่าบ่มีก็บ่มีซะนะ
เออบ่มี
เถียงเราบ่ได้เจ้าของงัวเลยพุ่นเอา
มาเอาห่วย
สองหาเด้อต่อเอานะครับสูงร้อยเศร้านี่ล่ะงามอยู่โทษโทษอยากได้โทษรถมีทรง
ค่าสามหมื่นถึกกว่าหนึ่ง
รถมีส่ง
นี่เจ้าของงัวนี่
อืมนี่ของว่า
รูปรอนนะครับ เก๋าแก่
สีอ่ำดีไปเลย
ในห้อยเก่านะครับ
ในห้อยเก่า
เก่าเก๋าแก่
เก่าเก่าแก่
จักปีพ่อเป็นในห้อยวะนี่
เออ ห้าสิบกว่าปี
เป็นแต่จักปีอยู่นี่
เฮ้ย
เป็นแต่จักปี
ออกก็เป็นแต่ผุนแล้วแต่ได้น้อยผุนแต่
ตอนนี้จักปี
เออแต่ออกรถจะนี่เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าปีเป็นมหาสิบปี
เออ เออเป็นมาห้าสิบปี
บ่ได้ลงไทยกรุงเทพด้วยบ่
เออบ่ได้ลงไปจักเทีย
ห่วยอันจับขางัวมาเลยบ่
เออซื้องัวขายควายไปน้ำพอน้ำแม่นี่ล่ะ
อู้เฮ็ดมาหาสิบปีนี่มีเงินเก็บหลายล้านนะที่สัน
อืม อืม มันบ่มีดอกเออคันมันเออคันมันมีก็ซื้อเครื่องบินเด้อเว้ย
มันเป็นจังได
<laughs>
แม่ลูก
แม่ลูก แยกได้
แยกได้
แม่ลูกหลายวันเลย
เอ่อสี่สิบสองตอนนี้
แม่ลูกสี่สิบสองนะครับลูกผู้เบิ้งแม่ครับไทยกลาง หูบด สะดือ
พร้อมสมมืออื่นเนี่ย
นม ร้อยสามสิบแน่นะครับลูกประมาณร้อยสิบตัวผู้ ใบหลอดบ่
หลอดครับพริกแดง
พริกแดง ลำปีอยู่บ่
เอ่อเป็นเศร้าแล้วครับ
กำลังเศร้านะครับ
เศร้าแล้ว
ลึบหายไปเบิดละเป็นรอบสอง
มันขึ้นได้ดีนี่
แม่ขึ้นแล้ว รอบสองก็เป็นอีกว่าอยู่นี่
ขึ้นสมสมได้เลยมืออื่นบ่บ่
ที่รอบแรก
รอบแรกรอบแรก
รอบเดียวกำลังเศร้าวะละไล่ไปเศร้าวะละครับ หนาดีเด้อลูกมันนะครับ แยกได้
เอ่อแยกได้ครับ เอ่อ เศร้าหก
แม่ร้ายมันไหนครับ
ยี่สิบหกครับ
แม่ถือเด้อเศร้าหกนะครับหน้าโหนกงามดี
สองหมื่นหก
ส่งใดดีอยู่เศร้าหก ถ้าบ่เอาลูก
เอาเลย ต่อได้อยู่เด้อ
ถ้าแต่ลูกก็หมื่นเท่าไหร่
<laughs> เอาแต่ลูกกับหมื่นหมื่นหกครับ
หมื่นหกนะครับ
ต่อลงได้อยู่
หนาปึ๊ดเลย ต่อลงได้ เบอร์มันนำไว้
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เก้าหนึ่งสอง สองสี่สามเก้า
บ้านได้
เยี่ยมพระเดชเด้อ
จำเพื่อเดชนะครับ โอ้มันเจ้าใส่อย่างเดียว
เจ้าใส่อย่างเดียว
ส่งดีคุณเชื่องแห้ง
เชื่องเชื่อง
ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดงอ่ะ
มีใบอยู่วะ
ใบมีอยู่
ใบมีไฮเดอร์นะครับราคาหมื่นกว่าลูกพริกแดงมีใบพร้อม
มีใบพร้อม
ผู้ เอามักโทรหาเพิ่นมีรถส่งนะครับ
ครับมีรถส่ง
ในห้อยรูปรอ กับงัวแม่สาว
แม่สาวเจ็ดแปดเดือนครับ
ราคาต้องการ
สามมาครับเปิดไว้
สามสิบห้าสูงร้อยยี่สิบห้าถึงบ่
ถึงครับ น่าจะถึง
เบิ่งครับส่ง
รับประกันตำนี้ครับ
แม่สาวมหนึ่งมสอง ประกันตำนี้ครับ สี หูบดนะครับ กระต่างหนา สะดือ บกขอดครับงามใส่ได้ สวงไล่น้อยๆเด้อนะครับ ไต่ขานั่นละที่เหลือก็สีเดียว เครื่องดำ หางเงา ลามดีบ่มีขอดบ่มีงอ บ้านใดคนน่ะ
หน้าดอกไม้ครับตะการครับ
ตระการพืชผลหน้าดอกไม้บูน้ำถ่วมคำแม่น้ำมูลมา เบอร์โทรมาครับ
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดเก้าแปด สามหนึ่งห้าเก้าครับ
โทรหาเด้อนะครับรถส่งมี
มีครับ
มีรถส่งนะครับราคาส่งคุยเอานะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
บ้านยังก็พอบ้านยังก็อะไรไหม
บ้านม่วงนุ่นจิกอัน บ้านนุ่นม่วงตำบลบะเรียนศรีเมืองไม้บ้านหมู่สาม
พ่อใหญ่หยังเสือ
พ่อใหญ่เชื่อขึ้นดี
ขึ้นดี
ขึ้นดี
ห่วย
อืม
<laughs> มาเรื่อยอยู่บ่พ่อมาเรื่อยอยู่บ่
โอ้ยมาประจำบัดจะเขาเปิดบอล
บ่
เออหามึงตัวหาตัวเสียบ
ค่า ค่าค่าขายมาจากปีเหรอ
ฮะ
หอยมาจากปีเหรอ
ห้วยสี่สิบปีหรอ
ได้เงินหลายได้ที่สั่นหลายล้านเหรอ
ห้วย มันบ่พอล้านดอกใจไปกินไป
ใส่ไปกินไป
เออ มื้อนี้ก็เลยอยู่พันหนึ่งสองพันกินเบิด
โอ้ หลายวันไหนล่ะแม่นี่
อัน สามหมื่นแปดพันห้า
เท่านั้น
เท่านั้นเดี๋ยวบ่ได้ขายได้ดอก
ซ้ำสร้างนี่
จำจ้างนี่
เฮ็ดหลอดอยู่ทีมก็บ่ลุบ
เออเดี๋ยวบ่รู้ อืม
ท่องท่องวะ
ท้องอยู่จะบ่มีดู
มีแต่ขี้
มีแต่ขี้
โอ้ยจะมาคุย
บ่จิจ้อยหยัง
สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ
เออ
หางใหญ่
มวยกันว่าสิได้เคียงเลยมันสิผิดเป็นตัว
เบอร์โทรมีอยู่บ่เบอร์โทร
นะบ่มีบ่มีข่อยบ่มีโทรข่อยบ่เล่นโทรศัพท์เฮ้ย
เบอร์โทร แกไปใส่แล้วอย่าเฝ้าไป
มวย
เอาเอาไม้มาซะก่อน
จงไปขายตัว
สายแก่เด้อนะครับเก๋าแก่
เขาแก่
แก่ละ
แก่หรอ
<laughs> สวยมาแล้วครับสวยมาแล้วขายได้ขายเล่ได้เล่ครับ หลายวันไหนหัวหน้า
สามเก้า สามหมื่นเก้า
สามสิบเก้าแม่ลูกลูกผูหน้าหนานี่นะครับพี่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  ยาน้ำกันหลายๆคือเป็ดนี่ หางลามงามมงงอนะครับลูกมันสูงลอยเศร้าหน้าหนานี่ เบิ่งลูกเด้อนะครับ เบิ่งแม่เบิ่งแม่ ติดโบดนะครับหูหน้าขาแข้ง โค้งจักหน่อยนะครับ ร้อยสามสิบนี่ละ ขี่โซ่แตกปาดปาดนะครับ ท่องอีกแล้วบ่
ท่องแล้วท่องแล้ว
ประกันอยู่บ่ สามเก่าประกัน
มันหัวใจเดือนกว่าตอนนี้
สามท่องสมเดือนกว่าเอ้า ตำนี้พ่อมีนะครับติดขี่ครับจอย
บ่มี อืม
เบอร์โทรหัวหน้า
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สี่หกห้าสองห้าเก้าเก้า
โทรหาเบอร์เดอร์บ้านไหนหัวหน้า
มันสว่าง
สว่างวีระวงศ์
สว่างวีระวงศ์
ส่งฟรีจักโล
ส่งฟรีห้าสิบโลนี่แหละน้ำท่วมน้ำท่วมช่วงนี้
ห้าสิบโลนะครับ เอาวิทย์แต่ซุ่ม
ส่งส่งไกลบ่ได้
วิทย์คลองวิทย์ห่วยเท่านั้นละ
แม่นแม่นน้ำท่วมไปไกลบ่ได้
โทรหาเบอร์เดอร์นะครับ ไทยกลางงามดีอยู่
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
ต่อได้นะครับต่อได้ลดได้ ขอบคุณครับ จวดครับจวด
จวดจวดสวัสดีครับ
ไล่วันไหนนี่
สามสิบสองครับ
สมมาแล้วบ่
เมื่องบ่ครับขึ้นมาเช้านี่
ซ้ำสร้างนี่นะสามสิบสอง
ซ้ำสร้างสามสิบสองร้อยสี่สิบดอกคิดว่าขาดน้อยหนึ่ง
พร้อมสมครับ
ความผสม
งัวพร้อมคนพร้อมเรื่องสมนี่
คนก็สมเก่ง
<laughs>
สมเก่งกูว่า คุณอ่ะ
ได้ลูกมาจักโตล่ะ
ลูกตัวที่สามในท้องครับผสมในสองตัวมาแล้วครับลูกสองตัว
สมมาแล้วยังมาแบบยังมาประกันเนาะ
ครับ
หางไงเครื่องพา สูงเงินนะครับลอยซีได้อยู่
น่าจะขาด
วัดเวียงขาดกับขาดนิดนึงอ่ะ
บ่เกินสองเส้น
สะดืองามครับ หางลามบงงอ ขาดน้ำเลี้ยงเล็กหน่อยนะครับ บ้านไหนหัวหน้า
อ้วนขึ้น อยู่บ้านคำมิงครับ
คำหมิงตะการ
เจ้าของงัวเพิ่นครับผม
มีรถส่ง
มีรถส่งฟรีครับ
จักโลครับ
ร้อยโล
ส่งในลอยโลเปิดตำอยู่นะครับเบอร์ไม้
ศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
เก้าสองห้า หกสี่แปดหนึ่งครับ
ขึ้นพร้อมสม
ขึ้นพร้อมสม
ทั้งงัวทั้งคน
แม่นขันสมงัวนี่เสียเงิน
อ่าสะสมคนเด้
ก็เสียคือเก่า เจ้าของงัวเสีย
<laughs> คนสมเสีย
แม่นครับ
<laughs> มีแต่แนว
เบิ่งเรานี่ล่ะ
เพิ่นมาซื้องัวเด้อนะครับกับลูกนี่ แม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกแม่
นี่จ้ะ นี่เอาแล้วนี่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่
ได้แล้วค่ะนี่นี่
นี่
แม่นค่ะแม่น
ก็แม่ท้องกำลังไปตรวจนะจ๊ะ
จ้ะ
หลายปานไหนล่ะแม่นี่
อันหกสิบเจ็ดค่ะ หกสิบเจ็ดห้าร้อยถึกใจอยู่ค่ะ
ถือใจอยู่บ่ หกสิบเจ็ดแม่ลูก
แม่นค่ะ
ลูกผู้หรือแม่
ลูกแม่ค่ะ
บุ้ยลูกบักงามเนาะ
งามอยู่ค่ะ ก็จนมากพุ่นล่ะ
ตาถึงแห้ง มักแห้ง
<laughs> ค่ะ
มียักตัวครับอยู่บ้าน
บ่ทันมีพ่อโตค่ะ
ซื้อได้หลายสัน สิได้หูรสชาติความเกี่ยวหยา
<laughs> ค่ะ <laughs>
ยังไหวเอาไปหลายก็ได้
เอาแม่ลูกลูกแม่คิดถึกแล้วนะครับ ราคาพอได้เด้อลูกมันงามแห้ง พูดอะลูกมัน
ค่ะ
ลูกหนาดีใสดีนะครับ บ้านไหนล่ะครับมาจากบ้านไหน
บุญทลีค่ะบรรคพุราช
มุนตะเลขพุ่นน่ะ
แมนค่ะ
อ๋อตัวมาซื้อเรื่อยอยู่บ่
บอค่ะ อันนั้นนั่นนั่นแฟนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันเพิ่นเป็น เอฟ ซี เจ้าเพิ่นเลยบอกให้หนูมาเบิ่ง <laughs>
บ่ โอ้ เราเป็นเช่นงานอยู่ไต้หวัน
แม่นค่ะ
เราได้เมียหน่อยเด้อ
เออได้เมียหน่อยก็สร้างแล้วเถาะ <laughs> แล้วเป็น เอฟ ซี เจ้าแล้วบอกให้หนูมาเบิ่งจ้า
บ่ คอยหูอยู่ว่าเป็นหยังแล้วก็บอกว่าเบิงแล้วอยากให้เจ้าเมื่อย
<laughs>
ซื้อบ่ขาดทุนหรอกนะครับแม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
สี่หมื่นสามครับห้อง
ขึ้นแล้วบ่
บอครับขึ้นแต่คน
โอ้ สี่หมื่นสามนะครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกแม่สาวนะครับ มักบอ ล่ำปีบ่เป็นล่ำดากบ่มี สีสันแดงใจวาย หนาดีครับ สะดืองาม เล็บเล็บ มาตรฐาน เครื่องครับ
เครื่องดำครับ
ดำ หางลามยาวบ่งอ เบิงครับเบิงนุ่มเบิงนิ่มเบิงดากเบิงแข้งเบิงขาเอาเบิง มักโทษต่อรองจัดเบอร์แม่ออกละ
ศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าหกแปดเก้าเก้าสามครับ
รถได้
ได้ครับ
ส่งมีรถส่ง
มีครับ
ส่งฟรีจักโล
ฟรีครับ ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลนะครับโทรหาน้องมันเด้อบ้านใดบ้านใด
มันเอือดใหญ่ครับซิงไหม
เอือดไงสีเมืองใหม่นะครับ
รถบอลมีตัวเดียวน้ำทั้งดัง
ของแท้ครับไม่ใช่สอน
ของแท้
สี่ไร่
อืม
สี่ไร่มาพร้อมลูกหรือมาเดียวเดียว
มามาดูมันขายไปแล้ว
เหลือแม่เปียว
เมื่อแม่
ราคาที่ต้องการถึกใจเจ้าของ
สามสามหมื่นสอง
สามสิบสองนะครับไปหาอยู่เด้อ สี่ไร่สี สียังบุนี่เอาเบิ่งเอา
ทั้งทั้งดำทั้งด่าง
ทั้งดำทั้งดัง แฟนซี่แฟนซี่ หางบดอกเด้อเห็นวางสีก็ได้
หมดออก
โบดนะครับโบดด่าง เนื้อโตดีงามดีนะครับ แฟนซี่โอ้หายากอยู่ ราคาก็พอได้อยู่ จัดเบอร์มาพ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์ สองสี่สองสี่หกศูนย์
บ้านได้พ่อ
สมบูรณ์สามัคคีพี่บูรณ์น้ำท่วมใกล้ที่ตายละ
บ้านยังเกาะ
พี่บูรณ์สมบูรณ์สามัคคี
ท่วมหลายว่าน้ำ
ไหนอยู่ เจตนาค่า
แก้ปัญหาคือบ่แก้ปัญหาผมสิบอก
แกยังได้สาบุบก
มันมีวิธีแก้ง่ายๆ
แกอะไร
ขาย
ผู้ใหญ่
ไปซื้อโพ่นอยู่
ไผสิซื้อน้ำท่วม
โอ้ยกระหนามันบกก็บอกว่าที่ดินดี ทำเลงามติดลำน้ำลำคลอง
โอ้ย
หากินง่าย
บ่เอาตัวนั้น
น้ำมาปลาเยอะ
เออเขาบ่เชื่อหรอก
หมื่นหกห้าร้อย
ครับ
เจ้าอยู่ปออะไรปออะไร
บ่หาครับ
ปอหามีผู้สาวแล้ววะ
บ่ครับ
อยากได้ผู้สาวอยู่วะ
บ่ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย ผู้หรือแม่
ผัวครับ
ใช่หรือหำมัน
เฮ้ย
น้อยๆนี่
โอ้ย ใหญ่อยู่เลยนี่
นั่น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  ผู้เพี้ยวเพียวสูงประมาณร้อยเศร้าบ้านไหนหรอกละ
มันไม่น่าข้ามครับ
ไม่นะคำ ตัวมาขายเรื่อยอยู่บ่
บอครับ
บ่ได้มาขายเรื่อย
บอครับ
หมื่นหกพันห้า
ขวดมันอยู่
ขวดมัน
ครับ
เอากำไรหลายวะนี่
บอครับ
เอากำไรยักบาทบ่ตรงๆเด็กหน่อยจะตัวเอากำไรมาจากบาท
เล็กหน่อยนะครับเป็นตัวดี
โอ้ เอาเบอร์มา โทรมาให้มัน
ศูนย์เก้าสี่
อ่า
สามศูนย์เจ็ด หนึ่งสองห้าสี่
โทรมาให้มันตัวเลยนะครับ
บ่มี
ตัวเป็นอยู่ ใส่เบอร์อีกรอบ
ศูนย์เก้าสี่สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสองห้าสี่
เอาตำราพญายเสียงนะครับ ไปซึกไปขามาขามาตัว ตัวเป็นจะหน่อยเนาะ ตัวอีรินบ่
ตัวอยู่เนี่ยครับ
โอ้ เอาด้านนี้นะครับจันจ่อมอมาสวยเขาแล้วนะครับมวนม้วน ขายได้ขายราคา
สองหมื่นสอง
สูงร้อยยี่สิบห้าสองหมื่นสองนะครับเครื่องดำสีจำปา ส่งเพียวเพียว หางลามมงงอนะครับ ท้ายยิ้มดากสะดือ
เครื่องดำ
หน่อยยังหน่อยนะครับ
เขียวหน่อยๆได้
ไทยกลาง
เขียวเขียวมันมีอยู่
พวกนะโอ้
เขียวเบิ่งว่า
โซ่โซ่ทาเปิดแขวกันจังหวัด
อืม
เอายังเหลือนะครับแขวเขียว
งัวอ่อนอยู่ อายุอ่อนอยู่
เบอร์โทรมา
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สี่แปดสาม สองแปดหนึ่งหนึ่ง
บ้านน้ำครับ
ขั้นไดสิรินทรครับ
ขั้นใดสิรินธรนะครับต่อได้ขาย
ขายเลย
มีรถส่ง
ส่งอยู่
จากโลฟรี
มันลอยด้วยแล้ว
โอ้ได้ร้อยโลอยู่นะครับ
อืม เอาถือใจเลย
คือว่าเอาจากพันโลซะพอได้ไปภาคใต้
ไกลโพด
พอจากไหนก็
ไอ้ สองหมื่นสองครับ แม่กับแม่ลูกกับแม่
มันอยู่ในกลุ่มเท่าไหร่ก็
กลุ่มสามตัวลอย
สร้างว่า ราคาอยากได้
ราคาอย่างไร สองหมื่นสิบห้าร้อย
มันฮัตตะเบงออกมาหรือมันเบงว้าย
มันจะเบงมัน บอมันเด่นมันเด่นคนงาม
เด่นจะแน่มันเตะข่อยบักแข้งหนึ่ง
<laughs> บอแม่นผมจะไปหีกับเตะตัวเนาะ
มันเป็นมวยเนาะ
เออลูกแม่ลูกกับแม่แม่กับแม่กลุ่มสามตัวลอย
แก๊ดอยู่บ่แก๊ดกัดอยู่บ่นี่กระโดน
แม่นบ่ไทยกระโลนแท้บ้านเฮา
กระโดนเลือดลอยบ้านเฮาแม่ลูกลูกแม่นะครับหน่อยๆเปิดราคาต่ำๆเด้อ ไว้ใจว่าไรนะกระโดนมันเกือบเตะหำข่อย
เออ
มันมันสิต่ำพร้อมบ่
บ่หัวแห้ง
หูแห้งว่าซั่นโอ้ย
หัวแห้งหัวหลุน
ลูกเขาตะเบงมานำทางเด้อนะครับ
เมียงออกมาทาง
มาหอดนี่ก็เป็นตัว
แม่นแม่นครับ
บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่สว่างมิตรวงศ์ ศูนย์แปดสอง
ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เก้าสองศูนย์
เอาโทรหาเพิ่นใส่ละใส่ละเกือบไม่ใส่เกือบ
เกือบถอดออกตัวมันแห้งนะ
บ่ นึกว่ามันบ่มีเงินซื้อ
ราคาไทยบ้านราคากระเป๋าหิวมาเลย
โอ้ ไปหาอยู่เด้อกระโดนสีนี่นะครับ
แม่นกินเบิด
สดสดสดนะครับ
ลูกแรก
กินมาเป็นผ้าอยู่
ผมจะออกในสี่มืออีกหาเหมือนเสื่องหน้าแม่มัน
โอ้ เอาโทรหาบันเดินนะครับมีรถส่ง
ครับ
สามล้อพ่วง
แม่น เอาคือคือซาเด้งกับเมื่อไร
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินเก่าตุลา พ่อมีให้ซื้อให้ขายนะครับเรื่องราวของงัวกระไดแม่โคมแม่ทองแม่ลูกรวมไปถึงสายพอพันธุ์น้ำ ถือคือเก่าแล้วนะครับ สำหรับงัวเถิก งัวผูยังถือคือเก่านะครับ งัวแม่กับราคาขึ้นมาจักน้อยหนึ่งอ่ะ แม่ลูกแม่โคมก็ขายได้แน่จักน้อยนะครับ พี่น้องมีโอกาสแวะมาเบิ่งงัวกับวันอาทิตย์กับวันพุธ ยามมื้อเช้านะครับมาแตะดึกเลย ยามมื้อแลงยามมาเลยนะครับเป็นบ้าว่ายามมื้อแลงเขาเปิดแต่ยามมื้อเช้าสวยมากเขาเมื่อนะครับ เปิดคือเก่าน้ำท่วมน้ำหยังก็เปิดคือเก่าเป็นร่างใจให้นะครับผู้น้ำท่วมก็ได้ สู้ไปครับ ขันบ่แก้ปัญหาก็สู้ไป
แม่นนี่ดีครับ
แก้ปัญหาก็ขายครับขายหน้าโลด ไปซื้อใหม่ซื้อโพด